สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูอุ้ยก็จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องฝนค่ะ ไปกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ Let's singing
Rain, rain, go away.
Let's singing มาร้องเพลงกันเถอะค่ะเด็
Come again another day.
กๆ ร้องตาม คุณครูนะคะ
Daddy wants to play.
ทีละประโยคนะคะ
Rain, rain, go away.
Rain, rain, go away. Rain, rain, go away.
Rain, rain, go away.
เก่งมากๆค่ะ
Come again another day.
Come again another day.
Mommy wants to play.
Come
Rain, rain, go away.
again another day. เก่งมากค่ะ Little children want to play.
Rain, rain, go away.
Little children want to play.
Come again another day.
Rain, rain, go away.
Brother wants to play. Rain, rain, go away.
Rain, rain, go away. อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ Rain, rain, go away.
Rain, rain, go away. Come again another day.
Go away.
Sister wants to play.
Come again another day.
Rain, rain, go away.
Come again another day. Little children want to play.
Rain, rain, go away.
Children want to play.
Come again another day.
Rain, rain, go away.
Baby wants to play.
Rain, rain, go away.
Rain, rain, go away.
เก่งมากๆค่ะ ไปกันต่อเลยนะ วัฏจักรของฝนนะคะ
Rain, rain, go away.
วัฏจักรก็คือการหมุนเวียน
Come again another day.
เดิมๆซ้ำๆไปมา
All the family wants to play.
เรียกว่าวัฏจักรนั่นเอง
Rain, rain, go away.
ค่ะ ในรูปภาพที่ครูอุ้ยเอามาให้เด็กๆดูนะคะ มีอะไรบ้างคะ แม่น้ำใช่ไหมคะที่คุณครูวงกลมสีแดงไว้นะคะ และมีรูปอะไรอีกคะที่คุณครูวงกลมสีแดงไว้ ติ๊งติ๊งแสงแดดพระอาทิตย์นั่นเอง ใช่ไหมคะ และมีอะไรอีกคะ มีไอน้ำเราจะมาเริ่มดูกันนะคะว่าวัฏจักรของการเกิดฝนเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ เด็กๆเห็นแม่น้ำลำคลองใช่ไหมคะ เมื่อแม่น้ำลำคลอง เจอกับแสงแดดแสงแดดส่องลงมา ปิ้ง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 ส่องลงมาที่แม่น้ำหรือลำคลองนะคะ ก็จะทำให้แม่น้ำร้อนนะคะ แล้วก็เกิดเป็นไอ เด็กๆเห็นไหมคะ ไอ ไอก็จะขึ้นลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ลอยขึ้นลอยขึ้นลอยขึ้น ไอจะลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า รวมกันเป็นก้อนเมฆค่ะเด็กๆ เมื่อก้อนเมฆไปอยู่ข้างบนท้องฟ้าแล้วนะคะ ข้างบนท้องฟ้าอากาศจะหนาว เย็นนะคะ พอเจอไอนะคะ เจอกับอากาศที่หนาวเย็นนะคะ ก็จะกลั่นตัวตกลงมาเป็นฝนนั่นเองค่ะ และเมื่อฝนตกลงมา ฝนตกลงมาก็จะไปรวมกันที่แม่น้ำลำคลองเช่นเดิม จากนั้นนะคะ แสงแดดก็จะส่องมาที่แม่น้ำลำคลอง ก็จะหมุนเวียนเป็นวัฏจักรของการเกิดฝนต่อไปค่ะเด็กๆ การป้องกันตนเองจากฝนนะคะ เด็กๆดูสิคะ เพื่อนๆของเราป้องกันตนเองจากฝนอย่างไรคะ กางร่มเก่งมากค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ สามารถสวมเสื้อกันฝนได้ด้วยนะคะ เก่งมากๆเลย คนที่ดูไปด้วยตอบคำถามคุณครูไปด้วยยอดเยี่ยมกดไลค์เลยโทษของฝนก็มีนะคะ โทษของฝนเป็นอย่างไรคะ ถ้าเด็กๆนะคะ ไม่ป้องกันตนเองเวลาฝนตกนะคะ ไปเล่นน้ำฝนก็อาจจะทำไมคะ ชิว ชิว ไม่สบายตัวร้อนเป็นไข้ได้เช่นเดียวกัน หรือฝนที่ตกหนักมากๆนะคะก็จะเกิดน้ำท่วม น้ำป่าไหลหลากได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากโทษของฝน แต่ฝนก็มีประโยชน์นะคะเด็กๆ ฝนมีประโยชน์อย่างไรเด็กๆลองดูซิภาพแรกเลย เด็กๆรู้จักไหมคะว่าสิ่งนี้เรียกว่าอะไร พูดตามคุณครูอุ้ยนะคะ เขื่อน ไหนพูดสิลูก เขื่อนนะคะ น้ำฝนที่ตกลงมานะคะ แล้วเขื่อนเก็บกักน้ำฝนไว้ เอาไว้ใช้อุปโภคบริโภคนะคะ สามารถให้ชาวนาชาวไร่ได้ปลูกพืชผัก เห็นไหมคะ ชาวนาก็สามารถนำน้ำมาปลูกข้าว ให้พวกเราได้รับประทานกันค่ะเด็กๆ
Rain, go away.
คนเก่งช่วยตอบคนเก่งช่วยตอบนะคะ วันนี้คุณครูอุ้ยมีคำถามให้เด็กๆ คนเก่งช่วยตอบคือ ฝนมาจากไหน ฝนมาจากไหนคะเด็กๆ ข้อกอไก่ เกิดจากดิน ดินนะคะลอยสู่อากาศ เอ๊ะดินลอยสู่อากาศได้หรือเปล่าคะเด็กๆ คอขอไข่ เกิดจากไอน้ำลอยสู่อากาศกลายเป็นก้อนเมฆเมื่อโดนความเย็นก็จะกลั่นตัวเป็นน้ำฝน ใช่หรือเปล่านะ คอขอควาย เกิดจากแสงแดด ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า เอ๊ะฝนเกิดจากแสงแดดลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าหรือเปล่านะ คนเก่งช่วยครูอุ้ยตอบหน่อยค่ะ 1 2 3 ฝนคือ ไอน้ำลอยขึ้นสู่ อากาศรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆและกลั่นตัวลงมาเป็นฝนนั่นเองคนเก่งตอบได้ยอดเยี่ยมกดไลค์ไปเลยค่ะ คนเก่งช่วยตอบคำถามที่2เราควรป้องกันตนเองอย่างไรคะเวลาที่ฝนตกข้อ 1ยืนตากฝนเลย ข้อ 2กางร่มและสวมเสื้อกันฝน ข้อ 3มีร่มแต่ไม่กางดีกว่า คำตอบคือข้อ 2เก่งมากๆค่ะคนไหนตอบได้ยอดเยี่ยมกดไลค์ไปเลย วันนี้นะคะคุณครูอุ้ยขอมอบหมายการบ้านให้เด็กๆนะคะให้เด็กๆทำเล่มหน่วยการเรียนรู้เล่มสีฟ้าเปิดไปหน้าหน่วยการเรียนรู้เรื่องฝนนะคะให้เด็กๆเขียนตามจุดประคำว่าฝน และเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่า rainy เด็กๆพูดสิลูก rainy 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 แปลว่าฝนนะคะฝนตกนั่นเองฤดูฝนนะคะให้เด็กๆเขียนแล้วเด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามใครอยากต่อเติมรูปภาพตามจินตนาการทำได้เลยนะคะคนเก่งของคุณครู สุดท้ายนี้ท่านผู้ปกครองนะคะสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook โรงเรียนวัดปฐมบุตรอิศราราม YouTube โรงเรียนวัดปฐมบุตรอิศรารามช่องคุณครูอิศรานี ไลน์กลุ่มผู้ปกครองอนุบาลสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Rain, rain, go away.
บ๊ายบา
Come again another day.
ย
Sister wants to play. Rain, rain.